ฮะ
แม่ น้อง น้องโอ้โห
แดดมันส่องก็ไม่อยากจะลง
โอ้ยไม่ใช่แวมไพร์พัดลมที่เจมิ่งเขาซ่อมไม่ได้เนี่ยยกถางฮึบดียกไปไป
โอ้ อุ้ยความหวังของเราเดี๋ยวหวยออกเราต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่
หนึ่งย้ำอีกครั้งนะครับ
ไม่ถูกหวย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมพวกเรา แล้วทำไมพวกเราไม่เดินพวกเราคลานกันแล้วมานะเราจะคิด
ยังยังยัง
ถ้าน้องมันหิวเราก็ไม่มีของให้น้องแล้วนะแม่
ทำยังไง
ที่ก็หิวว่าที่ลืมไปทุกมันจะคิดน้อยแล้วเอา
หนูแขนหนูหาย
บอ ตั้งตั้งสติตั้งสติหยุดหยุดยังไม่ให้กินเอาออกมา น้ำเหรอ ทำยังไงอุ้ย อืมอืม เป็นไงหมดแก้วยาสีฟันนะลูกยาสีฟันคืออะไร
โมกินยาสีฟันไปแล้ว
อีกแล้วโอ้ยแม่ ตื่น
โอ๊ย
หนูหิวแล้วว่า
อะไรลูก
อ
โอื้ยแม่งนอนไม่เต็มอิ่มเลยลูก
ม แม่ดูแดดดิจ้องตาจะแตกขนาดนี้แล้วล่ะเราจะไปอิ่มได้ไงเราแม่
โอ้ หิวเลยไหมลูก
แม่หนูหิวอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเก็บหาขวดขายกันก่อนลูก
เก็บหาขวดหิวข้าวแล้วอ่ะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าว
อ้าว ไหนน้องน้องนอนที่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าแม่น้องมันอยู่ไหนอ่ะอ้าวในนี้ก็ไม่มีอ่ะรองเท้ามันอยู่นี่ไปขโมยรองเท้าเด็กรวยมาอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
แม่ น้อง น้อง
ไม่นอนอย่างนั้นนะลูก
ไม่
ยังไม่ตาย
เอาเหรอเอาลุกขึ้นมาสิโอ้โห
แดดมันส่องก็ไม่อยากจะลง
โอ้ยไม่ใช่แวมไพร์ โอ้สภาพไปแม่เราต้องไปหาของกินแล้วอะแม่มันไม่พอเราต้องไปหาที่อื่นต่อเก็บที่นอน เดี๋ยวมีคนมาขโมยเก็บดีๆแม่
จ้ะ ล้มไปลูกไป ไปหาขวดก่อนลูก
วันนี้เขาจะมีขวดไหมอะ หนูคันจังเลยเมื่อคืนยุงกัดอ่ะหนูกินยุงไปเกือบหมดแล้วแต่ก็ยังคันอยู่อ่ะ
โอ
อ่าเห็บหนูกินเห็บไป
้
บอกกินเห็บไปแล้วอ่ะอันนี้พัดลมที่เจมิ่งเขาซ่อมไม่ได้เนี่ยมันโดนหนูกัดแล้วก็โดนพังงี้เลยอ่ะเราเอาไปขายได้ไหมแม่
อ๋อ
ได้พัดลมแล้ว
เขาขาย
ว้าว
ลูก
นี่แม่มีขวดด้วยอ่ะ อุ้ยโบหิวน้ำหวานเหรอลูกหิวน้ำหวาน
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเหรออืม
ไม่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
โอ้ยนี่นี่เอาไปขายเยอะๆเลย
นี่มีน้ำปลากินไหม
ว้า
น้ำปลาไปด้วยน้ำปลาไปด้วย
ยน้ำปลาน้ำปลาอร่อยเอาไปทอดไข่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเถ้าแก่น้อย
เย้มันไม่มีขนมแล้วอ่ะ
เออ
เด็กเป็นเล็กอะบกเธอยกทางฮึบดียกไปไป
โอ้
รอด้วย รอด้วย
โอ้ยเก็บต่อไปอุ้ยได้แล้วโอ้ยแพ้เลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยขันติแม่ได้ตังค์มาแล้วลูกนี่แม่
เดี๋ยวแม่แม่ไปซื้อที่ตลาดนะเดี๋ยวหนูกับน้องกินหินรอก่อนอ่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปซื้อกันนะ
กินหินรอ ขนมนะ มาแม่
โอ้ยได้ตังค์มาหนึ่งร้อยความหวังของเรานี่จะไปซื้อขนมไหมลูกไม่ซื้อไม่ซื้อหวยมาหนึ่งใบใบใบอุ้ยความหวังของเราเดี๋ยวหวยออกเราต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่เลย
ตัวเลงตัวเลง
ลูกกันตีลูกโบแม่ได้มาแล้วนี่แม่ได้หวยหนึ่งใบ
แม่
อ้าวอ้าวไม่ลืมน้องเลย
แม่ไม่ได้ซื้อของกินหรอกลู
เอา sorry
ก
เอาเอาลุกขึ้นมา
แม่ไม่ได้ซื้อของกินแม่ซื้อหวยมาหนึ่งใบลูก
ว้าย ว้าว
ดีใจบ้าอะไรแล้วมันกินได้ที่ไหนนี่มันลอตเตอรี่ไม่เอาหนูจะกินหนูหิวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกใจเย็นเดี๋ยวบ่ายเราก็รู้ โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เราจะกินอะไรกันก่อนล่ะไม่มีอะไรให้กินแม่มันพังลงไหมเนี่ยมันจะมีเสียงไหมอ่ะแล้วงวดนี้จะออกอะไรโอ้โหหิวก็หิว
ไม่ต้องร้อง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปิดไมค์เปิด
บอกแล้วอ่ะ ฟังอีกครั้งงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเลขที่ออกตืดตืดตืด สองตัวท้ายฟังนะครับพร้อมนะครับ ฟังนะครับกั้นใจครับ เจ็ด หนึ่ง หนึ่งย้ำอีกครั้งนะครับ
แม่ถูกหวย
แม่
ลูกหมาลูกหมาลูกหมาแม่ถูกหวยแม่ถูกหวยแม่ถูกหวยเรามีของกินแล้วลูกนี่
ว้าย
เพื่อควายอะคะ
แม่ถูกเหรอ
แม่ถูกหวย
โอ้ รวยแล้ว เดี๋ยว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 มีคำถามถูกถูกอะไรถูกกี่ตัวแม่กี่ตัว
สองตัวสองตัวล่างสองตัวล่าง
ได้กี่บาทอะคะ
มันไม่กี่บาทไม่ใช่หรอ
สองพัน
สองพัน
ในชีวิตไม่เคยเจอเงินสองพัน
หนึ่ ง ไปแม่ไปแม่เคลี้ยงวิทยุซื้อใหม่แม่หยุดเลยเอาหวยมาติไม่ให้หรอกเดี๋ยวติเป็นขึ้นเงินเองเดี๋ยวแม่เอาไปซื้ออย่างอื่นอีกอะการเองอยู่นิ่งๆกันอยู่ตรงเนี้ยไปนั่งรอกันเลยที่บ้านไป
บ้านอยู่ตรงไหนไม่มีบ้าน
นี่นี่
อะไรอะคะ
มานี่เลย
บ้านใครลูก
อืมมีเซอร์ไพรส์นี่นี่โบดูโบดูนี่นะ
โอ้ โอ้ อะไร
ย่อลงย่อลง ว้าวเปิดอัตโนมัติ ว้าวอุ้ย
ติบ้านใครนะลูก
ใช่ค่ะบ้านใครอะขโมยหรือเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวเจ้าของเขาให้เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจนะลูก
แม่เข้าได้แม่แม่ดูนี่นะโอ้ สวยมาก อุ้ย
สวยจังเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่เห็นว่าสวยขนาดนี้อันเนี้ยพี่เอาตังค์ที่ถูกหวยอะมาเช่าบ้านให้เราอยู่หนึ่งวัน
โอ้ อ๋ออ๋อเช็ดมือ
เช็ดเช็ดมือ เอาลูกมาเช็ดมือแต่ลูก
เช็ดมือแล้วก็เช็ดตีนแม่แม่ดูดิดิ ท้อง แต่ว่าเขาห้ามหยิบนะเขาเขาเขาบอกว่าห้ามเราหยิบอะไรในนี้เลยอ่ะ
อุ้ยปลาปลาทอง
โอ้ สวยมากโอ้แม่แม่ดูพื้นกระเบื้องดิเห็นรอยนี้เลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
มันคือกระมันคือ
ไม่เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมพวกเรา แล้วทำไมพวกเราไม่เดินพวกเราคานกันแล้วอ่ะ น้ำจริงๆนะแม่
แม่กำลังเหนื่อยเลยล้างหน้าหน่อย นะ
แม่ ว้าวตายแล้วหลังนะว้าวมีน้ำด้วยมีน้ำให้กิน
หิวน้ำจังเลย
โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่
อ่า
น้องเป็นตัวอะไรไปแล้วอะ
อันนี้เขาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้
นอนที่นอน
ตอนนอนแล้วก็หมุนซ้ายขวาไง
ลูกโป่งลูกโป่งขึ้นนอนไหมแม่แขวนง่ายอุ้ยลากออกมาลากออกมาลูกลากออกมาลากออกมา
โอ้ ว้าวเอามันมันขยับออกได้ด้วยแล้วก็เอากลับไปที่เดิมได้ว้าว
ฮะ
เหมาะเลยคติเดี๋ยวเอาไปย่างเลย
เย็นนี้นะถ้ามันมานะเราจะกิน
ย่างย่างย่างได้ด้วย
มันน่ากินมากเลยแม่
เนี่ย
แม่เอาเราอยากกินมากเลยนะ
ไก่ไก่
แม่เขาบอกว่าห้ามหยิบในนี้เดี๋ยวโดนปรับทีละเป็นพันเลยมากเลยอะก็
พี่อาอันนี้กินได้ไหมอ่ะ
พี่ว่าคงได้แหละไหนลองกัดสิ
มันเป็นลักชัวรี่ มันไม่ได้อะ
ทำไมอะโอ้โห ของปลอมเหรอ
ห้องปลอมอ่ะแม
ของปลอม่
มันกินไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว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 แม่
กินไม่ได้
งั้นงั้นเดี๋ยวเราเราปูของก่อนเราปูของก่อนหิวข้าวแล้วโบปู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 ผ้าปูผ้าเดี๋ยว อุ้ยแม่หนูอยากกินเลยว่าดูดิ นั่ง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  เอ๊ะ
แล้วไหนของกินเราล่ะลูก
อุ้ยติดลืมไปอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ
มันก็ไม่มีตังค์กินนะสิ
แค่วันเดียวมันจะเอาอะไรอ่ะ
อุ้ยที่ลืมไปเลยที่เก่าว่าอยากให้เรามีบ้านหรูบ้าง นั่งสบายจังเลยอ่ะ
เออใช่ค่ะ นั้นในหนูขอนอนก่อนนะคะ
โอ
อ่า
้
นอนยังไงอ่ะ
เออยังไงอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะอึ๊บ
อ่ะฮะเออเออ
อ่ะ อ่ะเขาอาจจะนอนอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้
อ่ะ
อ๋อ
อ่าสบายจังเลย
นี่เตียงสวยมากเลยมีหัวเตียงด้วยแม่
ใช่เขามีหัวเตียงกันกับแม่
รอยขี้นกอะตรงเนี้ย
ไอ้ โสโครกจริงๆเลยเจ้าของนี่ไม่เคย
แม่ที่ลืมไปอ่ะเตี่ยอย่าไปบอกน้องนะให้เงินเช่าบ้านหมดแล้วลืมซื้อของ
ฮะ แล้วเราจะกินอะไรที่ไหน
เดี๋ยวทีเนี้ยแล้วน้องมันหิวอ่ะเราก็ไม่มีของให้น้องแล้วนะแม่
จะทำยังไงอะลูก
ที่ก็หิวอ่ะที่ลืมไปทำไมจะคิดน้อยอย่างนี้ ไม่เป็นไรแม่เรายังมีวิธีอยู่เราเอาแขนน้อง เราเอา เมื่อกี้ตาใครอ่ะเราเอาแขนน้องไปขาย แล้วก็เอาไปซื้อ KFC มากินกัน
เอาอย่างนั้นเลยลูกแล้วแล้วน้องจะไม่รู้เลย
ตอนนี้ น้องไม่รู้น้องหลับแม่ น้องแม่เอาไปขายข้างเดียวน่าจะได้แค่ปีกเดียวเอาไปสองข้างเลยไหมแม่
โอ้
งั้นเราเอาของข้างเลยนะแม่ไปไปเอาเลื่อยมาไปเดี๋ยวหนูว่าถอนได้เลยมั้งเนี่ย
โอ้ ได้แล้วแม่ ในชีวิตได้กินไก่ดีๆสักครั้งหนึ่งโอ้ย
นะปลุกน้องมากินเร็วเราได้มาแล้ว โอ้แม่อันนี้คือเขาเกลียดหรือบอกเขาให้ซอสเราเยอะมากเลย โอ้โห
นี่
เป็นไฟ ว้าว
เรียกน้องเรียกน้องเรียกน้องลองกินไป
โบ โบ
อะไร
ไม่น่าตื่น อ่ะโบ
อ่ะค่ะอะไร
เฮ้ย
แขนหายไปไหนอะ แม่แม่หนูแขนหนูหาย
โบ ตั้งตั้งสติตั้งสติหยุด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 ตั้งสติ
แขนแขนหาย
ฟังฟังนะคือเมื่อคืนเนี้ยหนูนอนแล้วแมงสาบมันกัดแขนหนูไปสองข้าง
ทำไมไม่กัดพี่อะคะ
พี่ไม่ได้นอนไงลูก
แม่
ลุกนะ
ลุกไม่ได้ค่ะ
อุ้ยโถโถ
ใจเย็นค่ะฮึบฮึบ เฮ้ย
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจลูกอ่ะ
เบาๆลูกสงสารคนดูอย่าเพิ่งป้อนยังไม่ให้กินเอาออกมา
แม่ปอนแม่ปอนแม่ปอน ให้มันกินไปเลย
โบไม่เป็นไรนะหนูต้องดีใจนะลูกเพราะเรามี KFC แล้ว
เอ
เห็นไหม
๊
KFC แขนหายแต่ไม่เป็นไรแต่หนูได้กิน KFC แล้วไง
แขนมันจะงอกไหมคะ
เออเอออาจจะงอกก็ได้เหมือนจิ้งจกสองหางแบบหางขาดแล้วก็หางงอกไงลูก
อ๋อหนูอาจจะมีปลีก
ใช่อุ้ยแม่อืมมากมากมาก อย่าก้มสิ โอ้ยสงสารคนดูเสียงหูจะแตกอยู่แล้วอ่ะปะ
อืมกินไปหน่อยจะได้เงียบ
มันเหนียวอะแม่ทำไมไก่ที่นี่เขาเหนียวจังไป
อ้าว
นี่มันไม่ใช่ไก่ดีกว่าถุงอะซอส โอ้มันกินได้จริงๆได้แม่
อืม
อืม
น้าคะหนูคอแห้งแล้วอ่ะ อยากกินน้ำอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาน้ำมาให้นะอ่ะแม่กินกันไปก่อนนะอืมอ่ะโบอ่ะหนูคาบไว้ก่อนคาบอ่ะคาบตัวกระดูกไก่ไว้ก่อนอ่ะคาบไว้นะไปเดี๋ยวเราไปหาอุ้ยน้ำ
ติไปหาน้ำให้น้องก่อนนะติ
เราไม่รู้ว่าน้ำนี่น้ำมีไหมอุ้ยไม่มีอะไรเลยค่ะอุ้ย อุ้ยนี่แก้วนี่นะโหไม่เคยเห็นแก้วสวยขนาดนี้เลยอะเอาไปใช้ได้ไหมนะเนี่ย
มันเป็นแก้ว show หรือเปล่าคะพี่
จริงด้วยเป็นแก้ว show แน่เลยอะ ปกติที่บ้านเราก็ทำแบบนี้อยู่นะ น่ากินมากเลยอืมอุ้ยโห ว้า มีสองระบบด้วย อืมเอากรอกน้ำไปให้น้องกินดีกว่า กดยังไงอะกดน้ำเหรอ ทำยังไงอะอุ้ย อะไรอะ ซาซาอืม อร่อยอะ มันเย็นเย็นมิ้นมิ้น ผสมน้ำให้น้องกินดีกว่า นี่น้องฉันจะได้เหมือนกินน้ำอัดลมเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อน้ำอัดลมมาแล้วแม่ นี่น้ำแม่น้ำที่เนี่ยเขาแบบว่าเป็นเหมือนน้ำอัดลม เออเดี๋ยวนะคือน้องยังกินไม่อิ่มไม่หมดแล้วปั่นเนี่ยปล่อยก่อนกินน้ำก่อนอดอยากอะไรขนาดนั้นนี่ทุกคนน้ำซ่าโซดาที่ติไปทำมาโบที่นี่เขามีให้เรา mix ปรุงรส ทำไร
อันนี้ค่ะ
อืม อืมอืม เป็นไงหมดแก้วเลย
สด สดชื่นจังเลยค่ะน้ำอะไรคะเนี่ย
ติไปเห็นมันเป็นหลอดๆอะแม่ติก็คิดว่ามันเป็นแบบว่าพวกน้ำตาลปรุงรสได้
ใช่ขันตินั่นมัน
ยาสีฟันนะลูกยาสีฟันคืออะไร
โม กินยาสีฟันไปแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ไม่จะแตก
อีกแล้วค่ะ
ไม่ยาสีฟันคืออะไรโบรู้จักหรอ
ไม่รู้อ่ะตื่นเต้นไปก่อน
อ๋อ นึกว่ารู้จักอร่อยจะตายยาสีฟันอร่อยไหม
เอาอะไรสดชื่นค่ะ
เออพี่ก็กินมันหวานๆดีกว่าเดี๋ยวมากินกันต่อเลยเนาะอืม
นั่น
นายดูสิอู้นายจะได้ลูก
เลยเยอะมากเลยงั้นงั้น
เราไปคืนจะทำให้เรียบร้อยทำเรียบร้อย
อ่าเราเก็บให้เหมือนเดิมเนาะ
เก็บเก็บมันเรียบร้อย
นั่นหนูช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยอยู่นิ่งๆอย่าเอาเท้ามาโดนเก็บให้เหมือนเดิมแม่เดี๋ยวไปขายคืนเขาไปไป
หืม
หยุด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 
ขาจมูกอ่ะ
ยี่ คลิปนี้นะครับเราสามคนก็ขอลาไปก่อนใครอยากให้ทำคนจนกินอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้เลยคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย